ENCY Software Thailand นะครับเราเป็นผู้จัดจำหน่ายซอฟต์แวร์นะครับ cadcam OLP นะครับสำหรับเครื่องจักร ซี เอ็น ซี และหุ่นยนต์อุตสาหกรรมแบบครบวงจรนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตชิ้นงานสำหรับอุตสาหกรรมจริงนะครับด้วยระบบ offlineprogramming ครับ เราเข้ามาแก้ปัญหาในส่วนของการทำให้ robot นะครับเพิ่มศักยภาพของเขา จากเมื่อก่อนเนี่ยเขาอาจจะทำงานได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราใช้ซอฟต์แวร์ในการที่จะขยายศักยภาพของ robot ให้ทำงานได้อย่างหลากหลายมากขึ้น สามารถเพิ่ม productivity ให้ลูกค้าได้มากขึ้น ลดมูลค่าในการสูญเสียการ breakdown ได้มากขึ้น เราใช้นวัตกรรมซอฟต์แวร์ cadcam นะครับแล้วก็ OLP นะครับในการที่จะสร้างโปรแกรมนะครับผลิตชิ้นงานต่างๆนะครับด้วยระบบ Simulation นะครับที่เราสามารถที่จะเห็นการผลิตได้จริงนะครับก่อนที่เราจะลงเครื่องจักรจริง สิ่งที่ทำให้ลูกค้าต่างๆนึกถึง ENCY นะครับก็จะเป็นในส่วนของการใช้งานซอฟต์แวร์ที่ง่ายทำงานได้อย่างหลากหลายนะครับรองรับแอปพลิเคชันหลากหลายของเครื่องจักรต่างๆนะครับรวมถึงหุ่นยนต์อุตสาหกรรมหลากหลายแบรนด์หลากหลายยี่ห้อเนี่ยเราก็รองรับเช่นกัน หุ่นยนต์เนี่ยก็เปรียบเสมือนเหมือนแขนของเรานะครับเราสามารถที่จะเอาแขนเนี่ยไปทำกับข้าวก็ได้นะครับเราจะเอาไปวาดรูปก็ได้นะครับซอฟต์แวร์ ENCY ก็เหมือนสมองในการสั่งการแขนหรือว่าหุ่นยนต์แขนหุ่นยนต์นะครับให้สามารถที่จะทำงานได้มีความซับซ้อนมากขึ้น มีความละเอียดได้มากขึ้นนะครับเพราะว่าเขาเป็นเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับ ตัวซอฟต์แวร์ ENCY เนี่ยจะมาปฏิวัติวงการอุตสาหกรรมหุ่นยนต์และเครื่องจักร ซี เอ็น ซี ได้แน่นอนครับผม